รู้ไหมครับว่าในโลกของฟุตบอลตอนนี้กำลังเกิดการปฏิวัติอย่างเงียบๆขึ้นอยู่ ซึ่งมันไม่ได้มาจากซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพง หรือแท็กติกที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่กลับมาจากสิ่งที่พื้นฐานที่สุด สิ่งที่หลายคนมองข้ามไป นั่นก็คือ ลูกตั้งเตะครับ และทีมที่กำลังเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แบบเต็มตัวก็คืออาร์เซนอล ใช่แล้วครับ อย่างที่มิเกล อาร์เตต้าเคยพูดไว้ ว่าสมัยก่อนลูกตั้งเตะ มักถูกมองเป็นอาวุธของทีมรองบ่อน เป็นสิ่งที่พึ่งพาดวงและตัวใหญ่ ๆ มากกว่าการใช้เทคนิค หรือการออกแบบที่ซับซ้อน ทีมใหญ่ ๆ จึงมักมองข้าม และไปเน้นเกม open play ที่ดูสวยงามแทน แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ทีมระดับโลกอย่างอาร์เซนอลหยิบเอาอาวุธของทีมรองบ่อน มาพัฒนาจนกลายเป็นไม้ตายที่อันตรายที่สุดของตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะพาไปไขปริศนานี้กันครับ โดยต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดก่อน 1. จากจุดอ่อนสู่แรงผลักดัน ก่อนที่อาร์เซนอลจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ พวกเขาเคยมีจุดอ่อนที่เป็นเหมือนฝันร้ายเลยครับ เพราะในฤดูกาล 2019-2020 พวกเขาเสียประตูจากลูกตั้งเตะไปถึง 45.5%ของจำนวนประตูที่เสียทั้งหมด ลองนึกภาพตามนะครับ ประตูที่เสียไปเกือบครึ่งหนึ่งมาจากลูกตั้งเตะล้วนๆ มันคือฝันร้ายของจริง ตัวเลขนี้เองที่บีบให้มิเกล อาร์เตต้าต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างอย่างเร่งด่วน และคำตอบของเขาก็คือการดึงตัวผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเข้ามา ชายที่เปรียบเหมือนสถาปนิกผู้อยู่ด้านหลังการปฏิวัติครั้งนี้ นั่นก็คือ นิโคลัส โยเวอร์ 2. การเปลี่ยน มายด์เซ็ต ครั้งใหญ่ สิ่งที่โยเวอร์นำมาสู่อาร์เซนอลไม่ได้มีแค่แท็กติกครับ แต่คือการเปลี่ยนมุมมองอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยมองว่าลูกตั้งเตะเป็นแค่โบนัสเล็กๆ เขากลับมองว่ามันคือกำไรที่จำเป็น ส่วนหนึ่งของเกมที่คิดเป็นถึง 20%ของโอกาสทั้งหมดในหนึ่งนัด ผลตอบแทนจากการทำให้ลูกตั้งเตะมีประสิทธิภาพนั้น มหาศาลกว่าที่หลายคนคิด โยเวอร์ไม่ได้โผล่มาแบบไม่มีที่มา เขาเริ่มจากการเป็นนักวิเคราะห์วิดีโอ ก่อนจะพัฒนาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลูกตั้งเตะโดยเฉพาะกับเบรนท์ฟอร์ด และต่อมาถูกเป๊ป กวาร์ดิโอลาดึงตัวไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งที่นั่นเองเขาได้ร่วมงานกับอาร์เตต้าและกลายเป็นคู่คิดที่รู้ใจกัน 3. พิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จ หัวใจสำคัญของแท็กติกที่โยเวอร์วางไว้ เรียกได้ว่าเป็นศาสตร์มืดของลูกตั้งเตะเลยครับ นั่นคือการบล็อกหรือสกรีน พูดง่ายๆ คือการให้ผู้เล่นคนหนึ่งวิ่งไปขวางเส้นทางของกองหลังคู่แข่งอย่างแนบเนียน โดยไม่ฟาวล์เพื่อสร้าง space ให้เพื่อนร่วมทีมได้วิ่งเข้าไปทำประตูในเสี้ยววินาทีเดียว ในสนามจริง ภาพที่เห็นอาจดูเหมือนความชุลมุน แต่จริง ๆ แล้วทุกการเคลื่อนไหวถูกออกแบบมาอย่างละเอียด เริ่มจากการที่ผู้เล่นหลายคนไปรวมกันบริเวณกรอบเขตโทษเพื่อดึงความสนใจ จากนั้นพอสัญญาณมาก็จะเกิดการบล็อกและการวิ่งแยกตัวพร้อมกัน เพื่อเปิดทางให้ตัวเป้าหมายหลักเข้าโจมตีพื้นที่ว่างทันที ยังไม่หมดเท่านั้นครับ ยังมีผู้เล่นแถวที่ 2 รอเก็บบอลตกเพื่อยิงซ้ำอีกด้วย ทุกจังหวะ ทุกตำแหน่งถูกคำนวณไว้หมดแล้วครับ 4. เกมรับแบบไฮบริด ในด้านเกมรับอาร์เซนอลเองก็ใช้ระบบที่เรียกว่า Hybrid Defending หรือการป้องกันแบบผสมผสาน ซึ่งผสมระหว่างการยืนคุมโซนกับการประกบตัวต่อตัว ระบบนี้เองที่ทำให้ทีมเข้าใจทั้งการป้องกันและการโจมตีลูกตั้งเตะอย่างทะลุปลุโปร่ง และผลลัพธ์ก็เห็นชัดเจนสุดๆครับ อาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่ยิงประตูจากลูกเตะมุมได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกถึง 3 ฤดูกาลติดต่อกัน นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคแล้วครับ แต่มันคือศาสตร์และความเชี่ยวชาญล้วนๆ 5. ฟันเฟืองคนสำคัญ แน่นอนครับ ต่อให้แท็กติกดีแค่ไหน ถ้าไม่มีนักเตะที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงในสนาม มันก็ไม่มีความหมาย หนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่สุดคือปราการหลังชาวบราซิล Gabriel Magalhães เพื่อนร่วมทีมตั้งฉายาให้เขาว่า The Rock เพราะแข็งแกร่งเหมือนหินผา และที่เด็ดกว่านั้นคือสัญชาตญาณการหาตำแหน่งทำประตู เขารู้เสมอว่าบอลจะตกตรงไหน และควรวิ่งเข้าทำตอนไหนทำให้เขากลายเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งในจังหวะลูกเตะมุมของอาร์เซนอล 13 ประตูในพรีเมียร์ลีกจากตำแหน่งกองหลัง ตัวเลขนี้พูดได้ชัดเจนว่า เขาคือหนึ่งในกองหลังที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดในโลกตอนนี้ 6. Declan Rice จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย อีกคนที่ต้องพูดถึงคือ Declan Rice ย้อนกลับไปปี 2023 เขายังโดนวิจารณ์ว่าเกมรุกไม่ค่อยมีอะไร แต่ดูตอนนี้สิครับ เขาพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดจากกองหลังตัวรับ ขยับขึ้นมาเป็นมือเตะลูกตั้งเตะเบอร์หนึ่งของทีมด้วย แถมยังเคยยิงฟรีคิก 2 ลูกในเกมเดียวอีกด้วย 7. เมื่อทุกทีมเริ่มจับทาง แต่แน่นอนครับ ในโลกฟุตบอลไม่มีสูตรสำเร็จไหนอยู่ได้ พออาร์เซนอลประสบความสำเร็จขนาดนี้ ทีมอื่นๆ ก็เริ่มวิเคราะห์และหาทางแก้เกม ข้อมูลล่าสุดชี้ให้เห็นว่า เมื่ออาร์เซนอลไม่มี Gabriel Magalhães หรือไคฮาเวิร์ตอยู่ในสนาม ค่า expected goals against จากลูกเตะมุมพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากทีมที่รับลูกเตะมุมดีที่สุด กลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีจุดอ่อนไปเลย นั่นแปลว่า ต่อให้ระบบจะดีแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็ยังต้องพึ่งพาผู้เล่นคนสำคัญอยู่ดี 8. บทสรุป เรื่องราวของอาร์เซนอลในครั้งนี้ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ว่า ในยุคที่แท็กติกฟุตบอลซับซ้อนขึ้นทุกวัน นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งต่อไป อาจไม่ใช่สิ่งใหม่อะไรเลย แต่อาจเป็นแค่การกลับไปทำสิ่งพื้นฐานที่สุดของเกมฟุตบอล อย่างลูกตั้งเตะ ให้สมบูรณ์แบบที่สุดก็ได้ครับ